เอาละครับมาถึงมวยคู่ การละครั้งหนึ่งไฟคู่ที่2ของรายการในวันนี้นะครับและเป็นคู่สุดท้ายด้วยครับ ฉุยใต้ครับเจอกับปุ้มเจนเซ่น คู่นี้ว่ากันว่ามีความเป็นมวยสูงนะครับเพราะเคยชกมวยมาแล้วนะครับ ผู้ชนะของคู่นี้จะไปเจอกับสวยใจร้ายครับที่เอาชนะทางเอสรบ9มายกที่2นะครับ
ดูครับ อย่างที่ บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่คือเต็งหนึ่งครับฉุยใต้ครับ ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง
ไม่ใช่เต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายรุ้งนะครับ
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าด้วยความเป็นมวยแล้วก็โอ้สภาพร่างกายครับฟิตเปรี้ยมากๆนะครับ แต่ว่าตัวเล็กสุดในมวยรอบนี้ นะครับน้ำหนักน้อยที่สุดครับทางด้าน ฉุยใต้ครับ ประมาณ65กิโล
ครับซ้อมอยู่ที่อบต.ค่ายมวยอบต.ปรีชานะครับส่วนปุ้มเย็ดเส้นก็อย่างที่เรียนไปครับซ้อมอยู่ลูกสวน
นะครับ ครับ ก็น้ำหนักนี่ต่างกัน20กว่าโลครับ ปุ้มนี่เยอะกว่าครับอ่ะก็ถือว่าได้อยากเสียอย่างแล้วครับวันนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายที่ ฉุยใต้จะเอาชนะได้ง่ายๆ
เปรียบเทียบรูปร่างแล้วปุ้มเจนเซ่นนะครับก็จะดูใหญ่กว่านะครับหนากว่า แต่ว่า ทางฝ่ายของฉุยใต้นั้นได้รับการยกให้เป็นตัวเต็งเลยนะครับดูร่างกายดูเนื้อตัวแล้วถือว่า ดูกล้ามท้องนะครับซิกแพคมีด้วยนะครับ อาจจะตัวเล็กนิดนึงก็ตาม
ก็ถือว่าเป็น คู่เอกนะครับในรอบ8คนสุดท้ายครับ
โอ้โหนี่คือลีลาการไหว้ครูครับ แม่นึกว่ามวยอาชีพครับไหว้ครูสวยมากครับ
ในรอบรองชนะเลิศนี่มีไปยืนรอหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือสวัยใจร้ายครับ คนที่สองครับผู้ชนะในคู่นี้ครับ จะเป็นปุ้มหรือจะเป็นฉุยฮะ ส่วนคนที่3ที่4ก็คืออยู่ในสัปดาห์ต่อไป มดเอ็กบางแคจะเจอกับเสือดุสิต แล้วก็เอ็มพาราไดซ์ครับจะพบกับอาร์ตใหญ่เพชรบุรี
ก็ถือว่ามีแฟนคลับมี FC เยอะอยู่พอสมควรเลยครับสำหรับ นักมวยทุกคนที่เข้ามาชกในรายการศึกการละครั้งหนึ่งไฟนะครับ ว่าแต่ละคนก็มียูทูบเบอร์ใช่ไหมฮะเป็นยูทูบเบอร์
ก็ ใช่ครับก็บางคนเป็นยูทูบเบอร์ครับบางคนก็ทำเพจของตัวเองนะครับ TikTok ก็มีนะครับเนี่ยอย่างฉุยใต้เนี่ย ดังทั้งทาง แฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ด้วย โอ้โหดูรูปร่างสิครับ แบกประมาณ20กว่าโลครับฉุยใต้ครับ
ครับก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับกรรมการปรีชาสาวิกันนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับให้คะแนน3ท่านก็มีธงชัยกิจดำรงวินิตกุลชยุทธคำนเรศและก็ชุมพลอินตยศ
ดูในคู่นี้จะน็อกวะ
โอ้วันนี้กองเชียร์มาเชียร์เยอะทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งมุมน้ำเงินครับทีมงานค่ายมวยลูกสวนนะครับ แล้วก็แฟนคลับของ อุ้มเจนเซ่นด้วยครับ
ครับฉุยใต้เขาก็มี FC มานะครับแหมถือป้ายอะไรมานะครับ
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นนักมวยคนเดียวครับที่มาจากภาคใต้นะครับตัวแทนของภาคใต้เลยครับ ทางด้านฉุยใต้
เอาละครับ ไหว้ครูเสร็จบริกรรมคาถา ถอดมงคลครับการชกในยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับกติกามวยไทยออกอาวุธได้หมดนะครับ ยกละ3 นาทีครับ เสียงเชียร์นี่ ดังสนั่นทีเดียวครับ FC ทั้งสองฝ่ายครับแข้งขวามาแล้วก่อนเลยครับฉุยใต้ได้รับการยกให้เป็นตัวเต็งหนึ่งนะครับ เต็งหนึ่งจะร่วงก่อนหรือไม่ครับหรือว่าจะเข้ารอบตามฟอร์มครับ
ดูครับ ดูการยืนมวยดูการดมวยครับ ดูทรงมวยของทั้งคู่นี่ถือว่าเตรียมตัวมาดีมากครับ เหมือนมวยอาชีพเลยครับ เอาละครับประสานแข้ง ว่าแข้งซ้ายของปุ้มเจนเซ่นครับเจอแข้งขวาของฉุยใต้
โอ้ยืนกาดมวยนี่ใช่เลยนะครับ พยายามเล่นงานลำตัวครับถีบขวาครับเนี่ยครับใช้ความใหญ่บดเข้าไปโอ้โหโดนแข้งขวาของฉุยใต้ครับ
สาดแข้งขวาแน่นครับมีหมัดขวาจิ้มแข้งขวาออกไปทีหนึ่ง โอ้ปุ้มเจนเซ่น เอาละครับเป่าปากขยับเดิน กระชกด้วยความมั่นใจเหมือนกันก็มีถีบขวานำด้วยครับ แหมเอาละครับเพราะว่าเคยผ่านสังเวียนมาบ้างแล้วนะครับฉะนั้นความเป็นมวยก็ยังมีอยู่เมื่อแต่ดูแล้วฉุยใต้ดูจะใจเย็นครับนิ่งมากครับ
ต่อยไปยิ้มไปครับ
จิ้มหมัดซ้ายครับ ปุ้มเจนเซ่นสอนอยู่ค่ายลูกสวนครับโอ้โหแข้งขวาครับ เตะแบบเก็บเสียงครับ แน่นมากครับแข้งขวาของฉุยใต้
ปุ้มเจนเซ่นก็หวดด้วยซ้ายคืนเหมือนกันนะครับ แล้วครับพยายามจะเตะพับนอกฉุยใต้ยกซ้ายขึ้นมาบังเอาไว้ครับ ชกไปยิ้มไปนะครับทางด้านของฉุยใต้ครับ ไม่ได้กดดันตัวเองครับโอ้ยแข้งขวาขวามาอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูครับ ไม่โอ้ยจังหวะแทงซ้ายของปุ้มครับโอ้น่าสนใจมากนะครับตอนนี้เราเห็นวง
ก็มีลูกแทงเข่าครับที่น่ากลัวเหมือนกัน
เอาละครับตามต่อครับยกที่2ครับมาดูว่าช่วงพัก ยกนะครับแก้เกมมากันยังไงครับโอ้ยโอ้โหตัวเล็กแต่ตวัดขึ้นสูงเลยครับก้านคอครับฉุยใต้ยกนี้ปุ้มเปลี่ยนแผนแล้วครับ ปะชิดตัวและเสียบเข่าครับ เน้นที่วงในครับโอ้โหตีได้ทุกท่าครับ ฉุยใต้ตั้งแขนครับเสียบเข่าครับ เสียบคืนเอาเสียบมาเสียบไปครับ
โอ้ดีกันคนละอย่างครับ วงนอกนั้นอยู่ที่ฝ่ายแดงครับฉุยใต้แต่ว่าตอนนี้ มีการปรับเกมครับปุ้มเจนเซ่นเดินเร็วขึ้นครับอาศัยความใหญ่เดินทะลุทะลวงโอ้ยโดนแข้งขวาครับ แต่ว่าเป็นการแรงต้นน้ำหรือเปล่าครับเดี๋ยวตามกันต่อ
เสียบซ้ายครับเสียบขวาขึ้นมา แล้วขวางครับพยายามขวางครับเอาแทงขวาซ้ายครับเจอซ้ายคืนครับ แม่ฉุยเล่นลูกละเอียดครับเอาขวามาซ้ายคืนเตะขวาครับฉุยครับ
โอ้โหเตะแล้วพับเลยครับ ป้องกันตัวครับ แล้วครับถือว่าเร่งเกมขึ้นมาได้ดีครับทางด้านปุ้มเจเซ่นวงในพยายามเสียบครับโอ้จะเจอแข้งขวาครับ เสียบครับ พยายามจะโยนเข่าแบบไม่ต้องจับเลยครับเข่าของปุ้มเจเซ่นเอาถึงตัวเสียบไหมแต่โอ้เจอกดแขน
โอ้
ตีได้
แม่เรียกว่า ปุ้มเจนเซ่นก็ยังมีลูกทีเด็ดให้เห็นนะครับ ลูกเดินและแทง เอาละครับผ่านไป1 นาทีครึ่งนะครับครึ่งยกเริ่มจะผ่อนนิดนึงครับแม่โอ้ยแต่ว่าแข้งขวานี่นะครับ แม่แข้งขวาเหมือนเตะกินเปล่าครับต่อยละเม็ดแล้วแทงเข่าขวาคาไว้อีก แทงแล้วคาครับ
เสียบขวาเจอแข้งขวาของฉุยครับโอโต้แทงซ้ายดีครับพุ่มครับโอ้เหลือแต่ลูกต่อเนื่องนะครับคือถ้าเกิดอยู่วงนอกครับเอาแหมจังหวะ แหมจังหวะยังไงครับถีบมาไว้ครับหมัดขวาครับ วงนอกครับวงนอกเท่านั้นแหละครับคือถ้าเกิดเดินช้าอ้าวเจอกระจับครับโอ้
โอ้โดนกระจับนะครับ
ให้กรรมการ
ครับ
ไม่ให้พักครับกรรมการไม่ให้พักนะครับเอาแทงเข่าขวาครับต้องแทงสูงนะครับปุ้มครับ
โอ้โหตอนนี้ได้ทีเลยครับตอนนี้ ปุ้มเจนเซ่นลุยแต่ว่าฉุยใต้ตั้งเกมไว้อีกครับแม่แข้งขวาคืนมาตอนนี้อาศัยเดินแทงอย่างเดียวครับไม่ต้องออกแข้งแล้วครับปุ้มเจนเซ่นเดินแทงอย่างเดียวเอ้าถ้ายุบนี่เป็นเรื่องครับยังมีลูกคาไว้อีก
โอ้พยายามจะ ป้องกันตัวครับ มาป้องกันการบุกของปุ้มเจนเซ่นครับโอ้โหเดินแทงน่ากลัวมากครับยกนี้ปุ้มเจนเซ่นเจอแข้งขวาครับลงทุนรับแข้งก่อนแล้วเสียบคืนแข้งซ้ายของจุยใต้ เสียบยัดเข้าไปครับปุ้มยัดอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โหนอกกันในเลยครับนอกกันในเลยครับคู่นี้ครับเอาเตะขวาเตะขวาครับฉุยครับ โอ้ มันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ ขยับเข้าไปครับ เอาเตะไม่ถึงครับทางด้านของฉุยครับ
แน่มีลูกผ่อนเกมด้วยครับปุ้มเจนเซ่นหมดยกที่2แล้ว กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนี่ส่งเสียงให้กำลังใจแล้วครับ เอาละครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับ
เอาละครับ ยกเดียวครับยกสุดท้ายครับ โอ้โหคู่ขี้สูสีสนุกมากๆครับ คู่นี้
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับ3 นาที น่าจะไปยกตัดสินแล้วครับสำหรับมวยคู่ การละครับหนึ่งไฟ ถือว่าเป็นคู่เอกประจำวันนี้เลยนะครับฉุยใต้เต็งหนึ่งวันนี้เจอกับปุ้มเจนเซ่นครับ ชกดีทั้งคู่เลยนะครับ
ก็แล้วก็เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับ ตามต่อเลยครับ3 นาทีสุดท้ายครับใครจะได้รับการชูมือครับฉุยใต้มุมแดงปุ้มเจนเซ่นมุมน้ำเงิน แข้งขวาครับฉุยใต้ ปุ้มพยายามจะเดินเสียบครับแต่ว่าผลักออกแล้วเตะขวาครับไม่ให้อยู่ใกล้แล้วครับขอเล่นวงนอกดีกว่าครับโอ้โหดูครับป้องกันตัวดีเหลือเกินครับฉุยใต้
ตอนนี้เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับปุ้มเจนเซ่น ซ้ายไม่เข้าโอ้ยมีหมัดขวาแข้งขวาได้เกี่ยวแล้วคืนไม่ได้ครับ ตอนนี้ฉุยใต้เน้นแล้วครับเน้นออกแข้งขวาเป็นหลักครับ
พยายามจะเสียบเข่าครับคือเน้นที่วงในอย่างเดียวเลยครับ ปุ้มครับมาแผนนี้อยู่แล้วครับเดินเสียบเดินแทงครับ แต่ว่า แข้งขวาของฉุยใต้ก็ทำงานได้ดีเหลือเกินครับ
แทงขวาครับปุ้มครับ ฉุยใต้เตะขวาขวาไปครับเจอเข่าขวาของปุ้มครับเนี่ยครับความเล็กความใหญ่เข่าขวาครับปุ้มพยายามแทงขวาโต้ครับเจอเข่าขวาของปุ้มครับ แทงขวาแล้วคาไว้ครับฉุยใต้ครับ
ชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้เดินซีซัวนะครับเดินแบบมีชั้นเชิงครับปุ้มเจนเซ่น
โอ้
แต่ว่าแข้งขวาของฉุยใต้ก็ยังทำงานอยู่ โอ้เกมนี้ถือว่าเกมบีบหัวใจมาก
เวลาเดินแทงได้ทีไรนี่เสียงเชียร์ดังมากครับปุ้มเจนเซ่นเตะซ้ายไม่โดนครับ หมัดจิ้มลำตัว ดูครับผ่อนเกมไปแป๊บหนึ่งครับแล้วเดินต่อครับ โอ้โหเจอแข้งขวาเสียบคืน เสียบคืนครับเสียบเข่าครับ แข้งขวาของฉุยใต้ครับขวาขึ้นมาครับโอ้โห
โอ้โหสุดๆไปเลยครับ เกมวันนี้ครับ เตะขวามาครับเจอแทงเข่าขวาโต้ไปโอ้คือออกซ้ายออกขวาดีมากนะครับทางด้านของฉุยครับแต่ว่าในเนี่ยครับ ในปุ้มก็ใหญ่เหลือเกินครับจังหวะแทงแต่ละครั้งก็เห็นนะครับ
อีก1 นาทีครับ ปลายยกสุดท้ายแล้วครับแตะนวมกันซะแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับแหมเหมือนมวยในยุคนี้เลย อ้าว ดูเลยครับว่าใครจะออก ไม่เดินครับปุ้มเจนเซ่นไม่เดินครับมั่นใจครับ
ดูครับ
แต่นวมกันแล้ว
จะมีอีกสักชุดไหมครับปุ้ม อีกสักชุดไหวไหมไม่เอาแล้วครับทีมงานบอก ไม่รู้จะฟังใครดีครับมุมน้ำเงินนี่บางคนบอกเดินครับบางคนบอกถอยครับ โอ้ย เจอลูกหนักเตะครับฉุยใต้ วันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเตะได้สองแข้งเลยครับ เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างพอครับ
ไม่มีเสมอนะครับแฟนมวยครับ ไม่มีเสมอนะครับคู่นี้ครับ ต้องมีผู้ชนะครับ แล้วก็จะมีการไปประกาศคะแนนข้างบนครับ
เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอฟังการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ โอ้แต่ว่าทั้งคู่นี่สู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับต้องปรบมือให้เลยครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะวันนี้ถือว่า ทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบจริงๆครับ เอาละครับฉุยใต้ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปอย่างสนุกดุเดือดเลยครับ
โอ้โหนะผลการแข่งขันนะ ฝ่ายแดงนะครับ